สบายดีน้าๆทุกคน มื้อนี้สิพามาตกปลา ปลาตะเพียน กับเบ็ดสองหลังเบ็ด เบ็ดสองหลังแล้วก็ เบ็ดสามทาง ใส่เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่ออ่าหัวอาหาร แช่น้ำอาหารเม็ดใหญ่แล้วก็อาหารเม็ดน้อย มา มาเบิ่งว่าสิได้บ่มื้อนี้ เดี๋ยวหนึ่ง <laughs> แต่งเบ็ดก่อน อันนี้สิมัดเป็น อ่า เป็นเบอร์ห้าเบ็ดเบอร์ห้าแต่งไป ลองเบิ่ง มา ก่อนอื่นเบิด อ่อยก่อนโอ้ยอ่อย มาแล้ว โอ้โหแป๊บเดียว เอาลองก่อนลองก่อน เอาลองก่อนเด้อ โอ้ มันมาถ่าเด้อ โอ้ยหลุด หลุดง่ายเกิน ยังกินเป็น โตหนึ่งโต หนึ่งโตแล้วครับพี่น้อง นี่ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ เอออึบอึบ ใส่กระเทียม หนึ่งโตแล้วหนึ่งโตแล้ว หลายได้นี่มันขึ้นมา หลุดง่ายปะ หลุดง่ายเกิน โอ้ยหลุดอีกแล้ว อื้อหือโอ้ตัวนี้ใหญ่ โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้โอ้โอ้เจี๊ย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  โอ้ใหญ่เลยตัวนี้ โอ้สัมภามือเลยตัวนี้ ที่เป็นลูกพี่ อืมแต้มที่สาม อันนี้แต้มที่สามอันนี้ แต้มที่สามแต้มที่สาม โอ้ย แล้วแล้ว โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ โอ้โห ตัวนี้น่าจะใส่โลเลยวะ อื้อหือ ส่ำฝ่ามือเลยตัวนี้ มา พอละ กลับ ก็พอละ ตกปลามื้อนี้ เอ้ย พอได้กิน ก็ได้ประมาณ พอนะ ก็ได้หลายเติบอยู่ พอละ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากติดตามแหน่ ไป หมายธรรมชาติ